สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอิงจะมาแนะนำผมสั้นบาง และก็ผมขาวเราจะใช้แผ่นเสริมผมแบบสามกิฟ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ครูอิงจะใช้ตัวแผ่นเสริมผมแบบสามกิฟนะคะ เราจะดันกิฟออกมาก่อน ดันกิฟออกมาก่อน อันนี้จะใช้ง่ายมาก เหมาะสำหรับคนผมบางผมสั้น และต้องการปิดผมขาว ครูอิงใช้สีนี้ให้ใกล้เคียงกับผมนางแบบ นางแบบมีสีผมน้ำตาลทองไฮไลท์นะคะ ครูอิงจะติดกิฟเข้าไปกับผมจริง เราวางตำแหน่งผมสั้นไว้ด้านหน้านะคะ แล้วก็ไล่เรียงความยาวตามลำดับมา แล้วก็หวีผมเป็นเนื้อเดียวกัน หวีผมจริงกับผมปลอมเข้าหากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันเสมือนผมเราเองครูอิงหวีแล้วก็ปัดสามารถปัดขึ้นได้ หรือเราจะทำเป็นหน้าม้าได้ขึ้นอยู่กับความพอใจของเรานะคะ หวีตามนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของนางแบบค่ะ คลิปนี้เราได้ทรงผมแบบง่ายๆที่เราสามารถทำเองได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูอิงเป๊ะเวอร์ด้วยค่ะกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ